เลาะตลาดนัดบ้านแก้งเรือง อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานี สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พาเลาะโดย การก้าวพาเลาะ
สนใจติดต่อเดี๋ยวเราจะเด้อร้อยห้าสิบบาทนี่นั่งเล็กนั่งน้อยเอาผัวน้อยเอาเมียน้อยกับไปร่ำไห้นะคุณพ่อ ถ่ายรูปไล่มาเพราะเป็นยังมันทางใกล้ๆโลด ปะโตจังได้นอดีเมื่อนี้คืนนี้ก็คงภาพปัดตา
มาถ่ายพี่เลยนั่งถ่ายไปเลย
เริ่มต้นก็การเคยทายก็ย่านหัวหน้าพาไรออกจากบ่อ
เอาบ่แม่นต้นถ่ายเฟซแม่นบ่ อยู่บ้านอันนั้นบ่ บ้านหยังก็
เตยโศกกะบ่แม่นปากโบ
เพิ่นเห็นอยู่แม่นบ่
ที่คนนกก็ถือไม้ยืนคอ
จำบ่ได้ค่ะ
อยู่ทั้งหานคน
บ้านลิเกน่ะบ้านหยัง
ตัวก็
คำโทษบ่
เสือซึ่งเขา
อ๋อค่ะ
แม่นบ่
แม่นค่ะ
จำได้อยู่บ่เนี่ย
พอได้
จำบ่ได้ค่ะ
ดาวดาว
โอ้ย
สาวกับเธอหัวโป่งอกหัก
มาบ่เหมิดมาบ่เหมิด
ปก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 
มาแค่นี้บ่คะ
จ้า
ดนตรีเจาะเจาะใจหอย
สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ลีจากช่อง YouTube ช่องผู้ใหญ่ลีหมู่สี่ ครับ คลิปนี้ก็เป็น คลิปถ่ายโดยทีมงานช่องผู้ใหญ่ลีหมู่สี่นะครับ การก้าวพาเลาะ สาวนาจะหลวย ครับก็มา ที่ตลาดนัดบ้านแก้งเรือง อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตลาดบ้านแก้งเรืองนะครับ ตลาดนัดบ้านแก้งเรืองนี่ก็จะจะอยู่ติดถนนนะครับ ถนนเส้น น้ำยืน นาจะหลวยนะครับ ก็จะผ่านบ้านแก้งเรืองนะครับ แล้วก็จะผ่านตลาดนัดบ้านแก้งเรือง ครับ คลิปนี้ถ่ายโดย ทีมงานช่องผู้ใหญ่ลีหมู่สี่นะครับ การก้าวพาเลาะ สาวนาจะหลวย ครับ ก็ช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
ไปได้ต่ออ่าเฮ็ดรูปไปเลย โอเคครับ ตอนจะหลับอะไรครับผมฝากไว้นะแม่ครับผมหนึ่งศูนย์สิบพิมพ์ภาษีนะครับผมเดินทางมาจาก
ชื่อหยังล่ะ
บางท่านครับตำบลดงประเด็นอำเภอดำเนินจังหวัดอุบลราชธานีฝากไว้นะแม่กันแล้วกันหมอลำพุทโธหน่อยเกือบร้อยโลครับ เอาพอให้พอไทยเพิ่นพอเจเพิ่นมาซอยซอยงาน นะครับผม ลา อายขอบพระคุณครับ ไอ้หัวใจว่างแน่บ่ ฟังเออ รูปรอ สำอายพอจองไว้ได้บ่ นะ ลาน้องสาว ฮักแม่นใจเจ้าว่างอยากไปนำน้องเออ ลบละเมอแต่น้ำขาวผู้นั้นฟังหมอลำ ผู้นั้นฟัง
เจ้าจักกันเนาะ เดี๋ยวมันก็เป็นหมอลำเก่า บ่
หมอลำไอ
สิเป็นหมอลำเก่าตัวที่ลำได้ปานนี้เนาะ
หมอลำไอ เออ
โอ้ดิเกเก่าคือว่าไปหลอกน้ำเพิ่นเนี่ยล่ะเสือแดงๆ
ขอบพระคุณครับ
ข้าวโพดเราสุกเลยข้าวโพดเราแก่แล้วตอนนี้ข่อยว่า
เหนียวค่ะเหนียว แก่แล้วห้องตะกบมา
สาวคนงามเจ้ามาฟังลำน้ำไอ้ดอกมีไปน้องที่มาเป็นโอ คนทางทาง ที่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังให้ส่งยิ้มสิ่งออกมา เป็นภาษาที่ได้ว่า I love you คนข้างทางเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังบอกมีคู่หรือว่ามีคนจองไอ้เฝ้ามองละฟองแล้วกับฟองส่งสายตามองจนลงหัวก่อนลำพ่ออยากโดดเวทีไปเว้านำหากสาวฟังลำ ขอเบอร์โทรโปรดฮัลโหลแทบละท้อหัวใจ เห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีไอเป็นกระเตอกระเตินอยากเบาน้ำเพิ่นเดผู้สาว ถ้าบอกจะขอเบาเลยนะรักต้องห้ามหรือว่ามีมีสิทธิ์ของจะพักเป็นมิตรแต่ต่างเพียงเฮียงเจ้าหอดยามเศร้าพักวงไอสิมาหอดยามอายุดวงไอสิแม่ได้บ่สาวให้ส่งยิ้มบอกแน่หรือเจ้าบอกแค่เลยผู้บ่าวหมอลำ โยมมันใจช้ำย้อนสาวฟังลำมาโตไอบอกว่าหัวใจช้ำสาวฟังลำมาโตไอบอกว่ามีงานเถอะนะอย่าลืมเด้อใส่วงพระลาส่งคงในเสือเพื่อนแก้มเพิ่นเวลาแฟนเก่าสู่พี่ อยากตอนเวที ไปน้ำเจ้า เป็นทุกข์ทั้งปี อายอมหลีกทางเปิดใจให้เจ้าเต็มที่จะยังจำสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันมา
ไปเลยค่ะไปเลย
เอาเชิบเชิบเชิบ บ่ต้องยานที่ขวางทางดอกนาบ่ต้องยานที่ขวางทางดอกนาคันคิดว่าไปแล้วนี้ก็หนีทางไอ้ก็สนใจบ่อยากขังกะทนอยู่เป็นทุกข์ถ้าจะมีความสุขบ่ว่าเลยทางอาย เมื่ออยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกพี่เองก็อายแสนอายที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดให้ได้เป็นผู้ชายดูไม่น่าศรัทธา เลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเมื่อว่างยังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาติดหวังให้กลับมาไอ้คอยท่าดูแลหัวใจ ความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้อภัยเจ็บเพียงใดสิอดทน เอา แนวใดมันสุขใจเจ้า แนวใดละมันสุขใจเจ้าเมื่อเห็นเขาสิทธิ์ดีก็พี่สิทธิ์ดีก็พี่สิทธิ์ดีก็พี่หักสุดชีวิตก็หอมน้องบ่ได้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 ไปเลยลาบ่ว่ายังเก็บภาพความหลังไว้ดูต่างหน้า เอาที่เธอคิดว่า สบายใจ
ไปเลาะอีก ไปเลาะอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะขอเสียงคนบ่ถือเลขนะ เอาถือบ่ถือกับวันคือเก่า ไปกันต่ออีกหนึ่งก่อนลองกันล่ำครับผมกันแล้วแต่กะแล้วแต่ฝากตอนผู้มาจับใจใส่